สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรูปเหมือนเสด็จเตี่ยขนาด สิบสอง นิ้วรวมแท่น ที่ระลึกเจ้าภาพประธาน จัดสร้างเพียง สี่สิบสอง องค์ ของวัดป่าภัทรปิยาราม จังหวัดลพบุรี เพื่อหารายได้ในการหล่อองค์พระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อนำไปประดิษฐาน ที่สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยาน เสด็จในกรมหลวงชุมพร ด้านทิศเหนือตอนบน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วาระนี้ทางสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยาน ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์มาถึงท่านพระครูสังฆรักษ์ณริชธันร์อรุโณ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าภัทรปิยาราม จังหวัดลพบุรี พระอาจารย์ท่านพิจารณาแล้ว เมตตาอนุญาตให้จัดสร้างได้ตามหนังสือที่ขอความอนุเคราะห์มา สำหรับมวลสารที่ใช้ในการอุดฐานและมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลชุดนี้ ได้อัญเชิญมาจากสถานที่อันเป็นมงคลและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ อัญเชิญโดยข้าราชการกองทัพบกและข้าราชการกองทัพเรือ และมวลสารของวัดป่าภัทรปิยารามที่ใช้ในการจัดสร้างวัตถุมงคล ท่านใดสนใจร่วมบุญสามารถติดตามรายละเอียดได้ใต้คลิปนี้ และสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับวัตถุมงคลได้ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังพิธี